สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องเป็นยังไงมั่งคะก็คงสบายดีนะคะ คิดว่าพี่น้องหลายๆท่านนั้นเนี่ยก็คงจะเริ่มที่จะตั้งตัวได้นะคะ แล้วก็ดำเนินงานดำเนินกิจการนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันเป็นปกติขึ้นแน่นอนนะคะพี่น้องนะอ่าอยากจะเตือนสติเรื่องของการดูแลรักษาตัวเองนะคะพี่น้องนะ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ อย่าลืมนะคะพี่น้องนะใส่แมสนะคะ เว้นระยะห่างนะ เอาอย่างนั้นกันนะคะพี่น้องนะ แล้วก็กินร้อนช้อนกลางช้อนคนละอัน เอาว่าอย่างนั้นนะคะ เออ กินอาหารที่สุกนะคะพี่น้อง อืม ด้วยความปรารถนาดีจากป้าหมอเช่นเดิมค่ะ ในวันนี้นะคะ เรามาทำนายดวงรายวันกันนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ มาดูนะคะ มีหนึ่งไม้เท้า มีหนึ่งถ้วย แล้วก็มี The Devil ทำนายโดยรวมค่ะพี่น้องค่ะ ทำนายโดยรวมว่าพี่น้องวันอาทิตย์นั้น ก่อนหน้านี้หรือขณะนี้ได้เริ่มอะไรใหม่ๆแล้วล่ะค่ะนะคะ เริ่มทำงาน เริ่มดำเนินกิจการนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าตั้งดี แล้วก็คล่องตัวนะคะ แล้วพี่น้องวันอาทิตย์มีความรู้สึกว่าทำนายไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์หน่อยนึงนะคะพี่น้องนะ หนึ่งถ้วยนั้นหมายความว่าโชคดี มีความรัก in love in love นะคะ กินดีอยู่ดีมีสุข <laughs> คือพี่น้องวันอาทิตย์นะ ถึงแม้ว่าบางท่านบางท่านอาจจะยังคงที่จะอยู่กับที่กับบ้านกับช่องก็ตาม แต่ว่าเรื่องการกินนั้นค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ <laughs> เอาเป็นแบบนั้นกันนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ ส่วนไพ่เดวิลนั้นทำนายไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์หน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าโชว์หนึ่งถ้วยก็คือให้พี่น้องระมัดระวังเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ความหมายก็คือระวังบุคคลที่สามเข้ามาแทรกระหว่างกลางในกรณีที่มีครอบครัวแล้วหรือมีคนรักอยู่แล้วนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่มีครอบครัวนะเจอความรักเนี่ยเขาบอกว่าถ้าขึ้นเดวิลนั้นเนี่ย <laughs> อาจจะเจอพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้ <laughs> เอาอย่างนั้นก็คือทำนายไปในเรื่องความรัก ส่วนถ้าสมมติว่าไม่ใช่ในเรื่องความรักนั้นเนี่ย The Devil ทำนายได้หลายเรื่องนะคะพี่น้องนะในวันพรุ่งนี้ถ้ามีความรู้สึกว่าเราจะร่วมทุนร่วมหุ้นหรือมีคนเจรจานะคะ ให้เราทำอะไรที่มีพันธะผูกพันกันนะให้พี่น้องอ่านข้อบทกฎหมายหน่อยนึงนะเสียเปรียบเอานะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเพิ่งลงทุนทำอะไรที่มีคนอื่นร่วมด้วยมันไม่ค่อยที่จะโอเคนะคะแล้วก็อย่าเกิดความลุ่มหลงมัวเมานะหมกมุ่นครุ่นคิดในเรื่องที่ไม่ถูกต้องเด็ดขาดนะคะในช่วงนี้ก็คือนิ่งๆสงบสยบความเคลื่อนไหวทำหน้าที่ทำงานของเราให้ดีที่สุดนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันอาทิตย์เรื่องอะไรนะคะ ทักพิเศษว่านอกจากเรื่องของ เอ่อความ ลุ่มหลงมัวเมาเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะพี่น้องให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ อ่าความหมายก็คือ The Hangman นั้นเนี่ยพี่น้องวันอาทิตย์มีโอกาสที่จะ โรคเก่ากำเริบว่าอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นหมออยากจะเตือนนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะสำหรับไพ่ตัวนี้ค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขห้านะคะมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขห้านะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้น หกถ้วย อัศวินถ้วยแล้วก็เอ็มเพรสโอ้ค่อนข้างที่จะดีนะคะก่อนหน้านี้พี่น้องวันจันทร์นั้นมีความรู้สึกว่าเป็นห่วงคนในครอบครัวนะคะบุตรบุตรหลานหลานคนรักนะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่าลื่นไหลไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะพี่น้องวันจันทร์มีโอกาสที่จะออกรถใหม่นะคะแล้วก็ดีด้วยนะพี่น้องวันจันทร์นะคะถ้าทำนายไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์บริวารดีนะคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปมีโอกาสที่จะแต่งงานนะ <laughs> สำหรับพี่น้องวันจันทร์เนาะแต่ป้าหมอคงไม่แต่งแล้วล่ะค่ะ <laughs> ไม่แต่งแล้วค่ะนะเอาคืออย่างนี้นะสำหรับ Empress นั้นก็คือค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะคะเป็น อุดมสมบูรณ์ในทุกๆเรื่องนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความรักมีความรู้สึกว่าถ้าแต่งงานแล้วมีโอกาสที่จะมีบุตรนะคะอ่าสำหรับ The Empress นะโอเคนะคะและมาดูว่าพี่น้องวันจันทร์นั้นไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะทักพิเศษว่ามีเกณฑ์ที่ออกเดินทางนะคะอ่ามีเกณฑ์ที่จะออกเดินทางออกนอกพื้นที่ไปทำกิจทำการนะคะพร้อมกับพักผ่อนไปด้วยในตัวนะคะนี่โอเคออกนอกพื้นที่ไปได้แล้วนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหกมีเลขหนึ่งนะคะแล้วก็มีเลขสามนะคะมีเลขหกมีเลขหนึ่งแล้วก็มีเลขสามนะคะแล้วก็เลขศูนย์นะคะมีเลขหกเลขหนึ่งเลขสามแล้วก็เลขศูนย์นะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวัน วันอังคารบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นเนี่ยราชาไม้เท้าสี่ไม้เท้านะคะแล้วก็แปดถ้วยนะความหมายทำนายโดยรวมก็คือทั้งกิจการการงานนะคะแล้วก็ในเรื่องของบริวารในเรื่องของคนรักนะคะพี่น้องวันอังคารนั้นโชคดีในเรื่องของที่อยู่อาศัยกิจการก็เริ่มที่จะ ไปไปไปได้นะคะตั้งดีแล้วไปได้นะคะ แล้วก็สำหรับแปดถ้วยนั้นเนี่ยบางท่านก็อาจจะออกนอกพื้นที่ละออกจากบ้านละนะคะอ่ามีเกณฑ์ที่ออกเดินทางละนะคะหมายความว่าเราอาจจะอยู่กับครอบครัวนานพอสมควรและถึงเวลาที่เราจะต้อง ไปทำงานละนะคะสำหรับแปด เอ่อแปดถ้วยเนาะอันนี้ทำนายโดยรวมค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะทักพิเศษว่ามีเกณฑ์ออกเดินทางจริงๆด้วยนะคะพี่น้องนะอ่ามีเกณฑ์ออกเดินทางเนาะสำหรับ The Chariot มีเกณฑ์เดินทางถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะคิดว่าไปประเทศที่ปลอดภัยนะ <laughs> ว่าอย่างนี้สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะในขณะเดียวกันแปดถ้วยกับ อัศวินนักรบเนี่ย ทำนายว่าพี่น้องวันอังคารบางท่านอาจจะอยู่ต่างประเทศนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมาเมืองไทยนะคะโอเคเนาะเอาเป็นแบบนั้นคิดว่าไม่น่าที่จะมีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขสี่มีเลขหนึ่งมีเลขสี่มีเลขแปดและก็มีเลขเจ็ดนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขสี่มีเลขแปดแล้วก็มีเลขเจ็ดนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะ ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ยเอ๊ะเป็นยังไงเที่ยวนี้นะคะมีเอ่อราชินีพระจันทร์มี ราชาดาบและก็มีเจ็ดดาบนะคะ ขึ้นอย่างนี้เนี่ยมีความหมายเรื่องของว่าเราก่อนหน้านี้เราอาจจะ เอ่อ เครียดนะคะหนึ่งละแล้วก็มีความรู้สึกว่ามีพันธะผูกพันกับบริวารแล้วมีความรู้สึกว่ามีคนเอาเปรียบเรานะทั้งสามตัวเนี่ยนะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพุธกลางวันนะถ้าสมมุติก่อนหน้านี้เรามีพันธะสัญญากับคนที่ มีอำนาจเหนือกว่าเรานะ นะคะอ่า ถือดาบอยู่นี่ราชาเนี่ยนะคะก็ ก็จะต้องเจรจานะคะประนีประนอมต่อรองนะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่า เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ดั่งใจอย่างเงี้ยนะคะไม่ถูกต้องไม่รับความไม่ได้รับความยุติธรรมยังไงแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเตือนก็คือให้พี่น้องวันพุธกลางวันนิ่งอย่างเดียวค่ะเพราะว่าเขาถือดาบเขามีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาเป็นผู้มีอำนาจเขาเป็นผู้ถือกฎหมายเอาประมาณนั้นและก็เจ็ดดาบก็เหมือนกันนะคะมีความรู้สึกว่า ถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยได้ลงทุนลงหุ้นเอาไว้มีโอกาสที่เขาจะเอาเปรียบเราหน่อยหนึ่งนะคะ พี่น้องวันพุธกลางวันนะ เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะต้อง ห้าสิบห้าสิบถ้าคาดหวังอะไรไว้กับบริวาร ในขณะเดียวกันนะคะ มีความรู้สึกว่าโดนปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ในส่วนที่ ความลับอะไรสักอย่างที่ไม่บอกเรานะอ่าแต่ในขณะเดียวกันเราเองก็มีความมีข้อมูลหรือมีความลับนะไม่สามารถที่จะบอกใครได้นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นในเจ็ดดาบนั้นป้าหมออยากจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าเรามีปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วมันอึดอัดอะและเราแก้ไม่ไหวอะคนเดียวพี่น้องวันพุธกลาง พี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะอยากเอ่อพี่น้องวันพุธกลางวันน่ะนะคะอยากจะป้าหมออยากจะให้พี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ยปรึกษา คนที่เราไว้วางใจได้นะคะ ถ้าเราเอาไม่ไหวแล้วนะเราต้องขอความช่วยเหลือละนะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันพุธกลางวันเรื่องอะไรนะคะทักพิเศษว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกค่ะแน่เดอะซันนะพบทางออกทางสว่างทุกเรื่องและก็พี่น้องวันพุธกลางวันมีโชคมีลาภเข้ามาค่ะพี่น้องค่ะโอเคค่ะอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดมีเลขเก้านะคะมีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดและก็มีเลขเก้านะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะอ่าพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นมีเก้าเหรียญมีแปดดาบและก็มี เอ่อราชาเหรียญนะทำนายกันค่ะพี่น้องค่ะก่อนหน้านี้ อ่าพี่น้องวันพุธกลางคืนได้เงินมาหรือเปล่าคะอ่านะคะเก้าเหรียญนั้นเนี่ย การเงินได้มาแน่นอนเนาะนะสมมุติว่ามันยังไม่ได้แต่จะได้ในวันพรุ่งนี้อ่าสมมุตินะคะถ้าได้ในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่าแปดดาบนะอุ้ยตายแล้ว <laughs> ได้มาแล้วก็ยังกลุ้มใจอยู่เลย <laughs> จะเอาไปใช้ตรงไหนก่อนดี <laughs> ประมาณนั้นนะนะคะพี่น้องนะอึดอัดนะ เอาเป็นว่าป้าหมอตัดสินใจให้ก็แล้วกันนะ ใช้ ในสิ่งที่จำเป็นก่อนค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะ อ่าเรามีแค่ไหนก็แบ่ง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 แล้วก็ใช้ในสิ่งที่ จำเป็นก่อนนะคะอ่าถ้าเป็นแปดดาบนะว่าตายอึดอัดมันไม่พอนะงนอย่างนี้อย่างนั้นนะคะว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ว่ายังมีราชาเหรียญนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนไม่ต้องกังวลค่ะ ราชาเหรียญพี่น้องวันพุธกลางคืนยังคงมี เออเขาเรียกว่าเครดิตในเรื่องของการเงินเนาะมีนายทุนนะมีผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นนะมีคนให้เงินนะคะ อนุมัติเงินนะคะขอเครดิตไว้ มีโอกาสผ่านนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะรอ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 เงินอยู่นะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ได้คำตอบค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนแน่นอนเนาะเกี่ยวกับเรื่องการเงิน มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร มีโอกาสเดินทางนะคะพี่น้องนะ เหนื่อยหน่อยนะคะ เดินทางไปทำงานสะสางงานนะอย่างนี้นะ หาลูกค้า เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องวันพุธกลางคืนเริ่มดีจริงๆด้วยนะคะ พี่น้องนะ เอามาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขเก้า มีเลขแปด มีเลขหนึ่ง แล้วก็มีเลขเจ็ดนะคะ มีเลขเก้า มีเลขแปด มีเลขหนึ่ง แล้วก็มีเลขเจ็ดนะคะ พี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีมีราชาถ้วย มีสี่ถ้วย แล้วก็มีชัตริกนะทำนายกันค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับ เอ่อณขณะนี้แล้วในวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยพี่น้องวัน พฤหัสบดีนั้นสิงสิงเป็ด <laughs> สิงเป็ดอ่าทำนายไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์หน่อยหนึ่งอะนะคะ เขาบอกว่าพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นมีคนชอบเยอะแน่มีคนจะ ช่วยเหลืออย่างเงี้ยนะแต่ว่ากอดอกอยู่โอ้ยไม่ใช่สเปคแน่เอาอย่างนั้นนะคะไม่ใช่สเปคนี่ว่า กอดอกอยู่ อ่าป้าหมอก็จะแนะนำนะคะว่า ถ้าเกิดเล่นตัวมากๆจะขึ้นคานค่ะ <laughs> อันนี้เราสนุกสนุกกันนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีเนาะ อ่าอันนี้ถ้าทำนายไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็คือหมายความว่าเรามีความรู้สึกว่าเรา เบื่อน่ะคือไม่อยากจะคบใคร ไม่อยากจะขอความช่วยเหลือใครหนึ่งละนะแต่ถ้าสมมติว่าทำนายไปในเรื่องของการงานการเงินก็คือมีความรู้สึกว่าอุ้ยตายทำงานจะตายห่าอยู่แล้ว <laughs> แต่ว่า <laughs> ยื่นมาให้หน่อย <laughs> เงินเดือนก็ลดนะ มีความรู้สึกว่าเซ็งแล้วก็เป็นตาช่างจังเลยว่าอย่างนั้น <laughs> ก็คือหมายความว่าโอ้ย คือได้ ไม่คุ้มกับที่เราเหนื่อยว่างั้นเถอะพี่น้องวันพฤหัสบดีจ๋าเป็นแบบนี้ไหมคะ นะน่าจะเป็นค่ะเอาไม่เป็นไรค่ะดีกว่าว่างงานนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนาะเออว่าอย่างนั้นแล้วก็รอลูกค้าในส่วนของกิจการเนอะลูกค้าเขาหายไปไหนหมดอย่างโน้นอย่างนี้ก็ต้องรอหน่อยหนึ่งค่ะเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นและในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของพันธสัญญาทางกฎหมายหน่อยหนึ่งแต่คิดว่าได้รับความยุติธรรมนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษว่าให้เราสมถะสมดุลเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ <laughs> นะคะปล่อยว่างนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีมีความรู้สึกว่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการศาสนานะคะและก็มีความรู้สึกว่าจะ หาความรู้ใส่ตนเองอบรมนะคะนี่ฝึกฝนวิชานะเพราะฉะนั้นถือว่าดีค่ะพี่น้องค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่ง มีเลขสี่ มีเลขหนึ่งมีเลขเก้ามีเลขหนึ่งมีเลขสี่มีเลขหนึ่งมีเลขเก้าค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะ อ่า ราชินีถ้วยสิบดาบและก็เด็กถือเหรียญ ทำนายโดยรวมก็แล้วกันนะคะพี่น้องนะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ก็คือเป็นผู้นำเป็นราชินีนะคะเป็นผู้รับผิดชอบครอบครัว นะคะแล้วก็ดูแลบริวารนะคะอันนี้นะ เออเป็นแม่ทัพอะนะเป็นพ่อทัพเป็นแม่ทัพแต่ในวันพรุ่งนี้ถ้าคาดหวังอะไรไว้นะคะก็ก็ห้าสิบห้าสิบนะคะเพราะขึ้นสิบดาบนะมีโอกาสผิดหวังสูงแต่ถ้าพูดแบบนี้เนี่ยเราอย่าจิตตกนะคะพี่น้องนะทุกอย่างนั้นเนี่ยเราจะต้องเผื่อใจอ่ะถ้าเราคาดหวังว่าเออเราจะได้เราจะได้เราจะโอเคในวันพรุ่งนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นเราก็ต้องเผื่อใจเอาไว้นะคะพี่น้องสำหรับสิบดาบนะหมอจะทำนายเรื่องนี้และก็ระมัดระวังสุขภาพ ยังคงเหมือนเดิมนะคะพี่น้องวัน ศุกร์นะคะก็คือเอ็นข้อกระดูกนะ ไม่ค่อยโอเคนะสิบดาบนอนนิ่งนะคะพี่น้องนะ อ่าปวดเนื้อปวดตัวหรือไม่ก็ เอ่อออกกำลังกายผิดท่ายกของหนักหรืออย่างไรนี่นะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็จะมี อ่าคนที่อายุน้อยกว่าเรานั้นเนี่ย นะคะนำข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะหรือโชคดีกับบุตรบริวารนะคะว่าอย่างนั้นนะและมาดูว่าไพ่ยิปซี ทักพิเศษเรื่องอะไรจ้ะ ทักพิเศษว่า The Moon นะคะหนึ่งเรื่องของสุขภาพ ความเจ็บความไข้สองเรื่องของ การคาดหวังเอาไว้อะไรแล้วก็มันมีความวิตกกังวล นะคะยังคงที่จะต้องสิ่งที่คาดหวังไว้เนี่ยยังคงที่จะต้องเลื่อนไปอีกนะคะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันศุกร์ก็ต้องทำใจค่ะนะใจเย็นๆร่มๆนะประเดี๋ยวก็จะดีขึ้นค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขหนึ่ง มีเลขหนึ่ง มีเลขศูนย์แล้วก็มีเลขแปดค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์แล้วก็มีเลขแปดค่ะพี่น้องวัน ศุกร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะแน่พี่น้องวันเสาร์ก็จะเป็นสี่ดาบ เป็น The Star และก็ The World อ่าพี่น้องวันเสาร์จ้ะ <laughs> พี่น้องวันเสาร์ก่อนหน้านี้นอนเป็นพระพุทธรูปเห็นไหมนิ่งโอ้ยฉันจะไปทางไหนดีจะทำงานต่อดีไหมเมื่อไหร่ก็จะเรียกทำงานเมื่อไหร่จะได้สมัครงานใหม่อ้าวในวันพรุ่งนี้ได้คำตอบละนะคะเริ่มนะคะ The Star ก็คือหมายความว่ามีความหวัง เริ่มที่จะดีขึ้นเริ่มที่จะมีเรื่องดีๆเข้ามาทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องและก็สำเร็จคือสมบูรณ์ The World นะ โอเคไหมพี่น้องคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะพี่น้องนะ ทุกอย่างคลี่คลายหมดเลยค่ะนะพี่น้องวันเสาร์ไม่ต้องกังวลค่ะขึ้นสองใบนี้นะคะเป็นไพ่ใบใหญ่เป็นไพ่ใหญ่ใบไพ่หลักนะคะเพราะฉะนั้นทั้ง The Star และก็ The World นะคะพี่น้องนะเอาเป็นว่าไม่เซ็งไม่นอนนิ่งแล้วนะเอาอย่างนั้นกันแล้วมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะทุกอย่างสำเร็จจริงด้วยนะคะอ่ายากยากพี่น้องวันเสาร์เนาะจับได้เนาะจับสิงโตได้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะอ่าจากหนักเป็นเบาอ๋อเป็นแบบนี้กันนะคะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสี่ มีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ด มีเลขสองนะคะมีเลขสี่มีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดและก็มีเลขสองค่ะพี่น้องวันเสาร์นะคะค่ะเพราะฉะนั้นป้าหมอขออวยพรนะคะให้พี่น้องของป้าหมอทุกแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขโชคลาภทวีคูณนะคะ สวัสดีค่ะ